พี่เสกพี่การค่ะพูดถึงความรู้สึกวันนี้เลยค่ะวันนี้ก็เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งของคู่เรา ยี่สิบกว่าปีเนาะพี่เนาะครั้งแรก
ยี่สิบกว่าปีใช่ค่ะ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่เสก
ความรู้สึกครับเป็นไงบ้างครับ
เอาเสกก่อนแล้วกันรู้สึก
อ่ะพี่เสกก่อน
ก็
ง่วง
ง่วงง่วงเพราะว่ามันไม่ได้นอนเมื่อคืนนี้ <laughs> นอนไปชั่วโมงสองชั่วโมงเอง
เออ
รู้สึกดีใจนะครับที่ ทุกคนยังให้กำลังใจกันอยู่แล้วก็ยังสนใจในข่าวคราวของเราอยู่นะครับ ก็ ผมกับการก็อยู่ด้วยกันมา ตั้ง
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับนึกว่า นึกสึกว่าวันนี้มาดูคนแก่แต่งงานกันแล้วกัน
<laughs>
<laughs> แล้วก็ไม่ไม่คิดว่าทุกคนจะสนใจขนาดนี้นะครับเพราะนี่อยู่กันยี่สิบกว่าปีแล้วก็มีลูกตั้งสามคนแล้วนะครับ ก็ ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่เพราะว่ามันผ่านมาหมดแล้วนะครับชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นมากมายก็ดีใจนะครับที่ขอบแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มากันนะครับ
พี่การล่ะคะ moment เจ้าสาววันนี้เป็นยังไงคะพี่
ค่ะพี่การล่ะคะ
ก็โอเคนะคะ เมื่อวานจะตื่นเต้นกว่าวันนี้ <laughs> วันนี้จะแบบว่า แบบมันร้อน
อ่า
<laughs> ก็โอเค คือเมื่อตอนแรกเราจะไม่คิดอะไร แต่พอเมื่อวาน เออ มันก็เริ่มคิดคิดเออ
อืม
จะเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เมื่อคืนนอนหลับไหมครับพี่การ
ไม่ค่อยหลับกันนะ
ที่ที่นอนไม่หลับเพราะว่าต้องตื่นเช้า
เพราะว่าเราจะนอนกันเกือบเช้านะ
ตื่นเช้ามา อืมปกตินอนกันตีตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะอย่างพิธีช่วงเช้าวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่
พิธีช่วงเช้ามีอะไรบ้างคะ
อืม
ก็มี ผู้ใหญ่สองฝ่ายมานะครับด้วยกัน มีคุณแม่ของของการเขานะครับแล้วก็พี่ติ๊กชิโร่เป็นผู้ใหญ่ฝั่งผม
อืม
แล้วก็ทำกันง่ายๆนะครับง่ายๆสิ่งที่สำคัญก็คือ งานเนี้ยน้องเสือไทเกอร์เนี่ยเขาเป็นคน เป็นคนอยากจะทำให้พ่อให้แม่นะครับเขาเขาก็งงเพราะว่าเขา เขางงว่าเราไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปไหน
อืม
เขานึกว่าเราเคยแต่งงานกันแบบนี้แล้ว
เขาไม่รู้เลย
เขาไม่รู้พอเขารู้เขาก็อยากแต่งงานให้ พ่อกับแม่ให้แม่ได้ใส่ชุดเจ้าสาวซึ่งซึ่งการเขาก็ เคยบอกตั้งนานแล้วว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาวบ้างเนี่ย
เออ บอกตลอดเวลาดูทีวีมีใครแต่ง อยากใส่ชุด อยากใส่ชุดเนาะจำได้ปะ
อืม
อ่า
เออ
ชุดนี้ก็ออกมาแบบตามในความต้องการเราเลยพี่การ
อันนี้ตอนเช้า เดี๋ยวตอนคืนมีอีกชุดหนึ่ง
เออ เห็นว่าเป็นดีไซเนอร์ไทยใช่ไหมคะพี่
เห็นบอกเมื่อเช้า
ค่ะ ใช่ใช่
เออ
พี่การตัดใหม่เลยใช่ไหมคะ
ตัดใหม่ค่ะ
ใช้บริการ ใครครับพี่
คุณสันร้านอะไรนะ
วนัทกุตู
อ๋อเออเออใช่ใช่ค่ะนัส
วันนัทคุตู
อืม
เฟิร์ส
อ่าฮะอย่างตอนเช้านอกจากมีพิธีขอขมาผู้ใหญ่ไหว้ผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างนี้มี
มอบแหวน
มีมอบแหวน
ของ
อะไรอย่างงี้
มอบ
มั่น
ใช่ไหมคะ
สิ่งของอะไรกันด้วยมีอะไรบ้างคะพี่
เออ
ก็แหวนเกลี้ยงแลกกันนะคะ
ครับครับ
อ่า
ก็แหวนเพชร ก็วงไม่ใหญ่
อ่ากี่กะรัตคะ
ประมาณสามค่ะ
อืม
อืม แล้วก็แล้วก็
แล้วของพี่เสก
มอบสร้อยนี่
สร้อยพระ
อ่า
ได้ข่าวว่าราคาดีเดี๋ยวจะไปขายซะ
<laughs>
ไปจำนำซะหน่อย
เออเป็นสร้อยที่พี่เสกชอบอยู่แล้วอยากได้หรือว่ายังไงครับพี่
ไม่หรอกผมไม่อยากได้อะไรแล้วผมมีหมดแล้ว
เขาเอาเซอร์ไพรส์
เขาก็
อืม
การการอยากเซอร์ไพรส์
เอามาให้ผมนะครับสร้อยปกติไม่ใส่สร้อยทองครับ
ปกติเขาไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แขวนอะไร
ทองกี่บาทครับพี่การครับ
ไม่บอก
เอา
ถึงสิบบาทไปเนี่ย
ไม่รู้
ถ้าสิบบาทก็ประมาณสามแสนใช่ไหม
ใช่ครับ
จะเอาไปจำเหรอ
อ่ะ
รอราคาขึ้นนะคะพี่
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกคะเห็นว่ามีเพชรชุดเครื่องเพชรมีทองใช่ไหมคะ
เห็นมีชุดเครื่องเพชรกับชุดอืม
มีทองเป็นชุดนี้ก็จะมีตุ้มหูแล้วก็สร้อย กำเป็น
อืม
ค่ะ
กำไลมาศ
ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เพชรก็จะมีสร้อยมีตุ้มหูแล้วก็มีข้อมือ
อืมมีเงินสดอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่สินสอด
เงินสดอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
รอบนี้ก็คือไม่ได้มีสินสอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
อ๋อไม่มีครับเพราะว่า
ไม่ต้อง
คือคือที่แต่งเนี่ยเพราะว่าอยากให้อยากให้เขาดีใจได้สวมชุดเจ้าสาว
อืม
ไม่จริงๆไม่อยากเอาทรัพย์สินอะไรมาโชว์ <laughs> เพราะว่าก็ไม่ค่อยร่ำรวยอะไรมากมายเท่าไหร่
อืม
นะครับก็จะมีแต่เครื่องเพชรแล้วก็ทองที่ทำมาใหม่
พอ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 ดีพอดีนะ
อืมไม่ไม่ได้
ให้เป็นพิธีการที่แบบว่าสมบูรณ์เนาะ
ไม่ เออก็
บาง บางคนไม่ทราบว่าตอนแรกทำไมไม่มีพิธีแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับเสกย้อนไปยี่สิบกว่าปีเพราะอะไรคะพี่
ตอนนั้นเนี่ยเราออกอัลบั้มชุดแรกนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยคือประเทศไทยนี่ต้องต้อง
ปิดปิดปิด
ปิดบังเรื่องลูกเรื่องเมียเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เลย
ก็เลยอยู่ไปเรื่อย
กินข้าวกัน ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมากินข้าวกันนะครับตอนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ สาเหตุก็คือไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าเรามีเมียแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่ดัง
อ่า
ตอนนั้นเออเอาว่ากันตรงๆแบบนั้น
ๆชุดแรกนะ
เออ
ชุดแรกเลยนะ
ชุดแรก
อืม
จนจนสามสี่ชุดมั่งถึงเปิดเผยว่าเรามีลูกมีเมียแล้ว
ไปอังกฤษเราไปอังกฤษ
เออ
อืม
อืม
อืมอืมอย่างความรู้สึกตอนนั้นที่มันต้องปิดปิดบังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เสกอึดอัดไหมคะพี่
อึดอัดไหมครับพี่
ก็อึดอัดนะเพราะว่าเราเองก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนกับลูกๆเท่าไหร่
อืม
อืม
ไปก็ต้องหลบๆซ่อนๆนะครับแต่ว่าตอนนี้
อ่า
ไม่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 ต้องหลบซ่อนแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องละ
นะฮะ
อืม
อย่างการแต่งครั้งนี้มีให้คำมั่นสัญญาอย่างไงกันบ้างไหมครับพี่
อะไรนะ
ให้คำมั่นสัญญา
ให้มีคำมั่นสัญญาอะไรระหว่างกันสองคนไหมคะ
ก็คงเหมือนเดิมอะค่ะอยู่ไปจนตายไม่ไม่เลิกกันแล้วเนาะ
อืม
<laughs> โอ้
พี่เสกล่ะคะพี่เสกล่ะคะ
ยแก่แล้ว
เออ
ผมจดทะเบียนอาการมาสาม
สาม
สามครั้ง
ครั้งแล้ว
อ่า
ครับ
คงไม่มีคงไม่อยากครั้งที่สาม
เออ
เพราะว่าแค่สองครั้งก็หมดตัวแล้วผมเนี่ย
อันนี้ถือเป็นคำมั่นสัญญาใช่ไหมครับ
เพราะว่าสัญญาตอนนี้ชีวิตมอบให้เขาดูแลนี่เขาก็มาแต่งบ้านใหม่หมด
เออ
อืมครับผม
ตอนช่วงที่ผมเอาบ้านมาเป็นบริษัทก็บ้านเละเทะไปหมดการเขาก็มา
ทำใหม่โอ้
ให้หาช่างมาทำให้สวยงาม
ยังไม่เสร็จดีเลยเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเมื่อคืนก็ยังมาดูบ้านอยู่เลยนะครับบ้านเพิ่ง
ครับ
ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับครอบครัว
มันมันพังเยอะอะเนาะ
กับ
อืมพังเยอะ
เออกลับมาครั้งนี้นี่หวานกว่าเดิมไหมคะ
ก็ ก็ดีนะคะคือแบบว่ามันโตแล้วไงก็ไม่มีเรื่องหึงอะไรเงี้ยก็เพราะเหมือนกับเป็นเพื่อนไปด้วยเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เป็น
ไม่ไม่หวานอ่ะโหดกว่าเดิมอีก
อืม
<laughs> เออ
อืม
เห็นพี่เสกเองก็พี่การแชร์แชทพี่เสกก็บอกบอกรักอยู่บ่อยๆนะคะพี่
ก็ครับก็รักเขาอยู่แล้ว
แม่
ปกปกติโรแมนติกแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่เสก
เออ
ไม่ค่อยได้โรแมนติกเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เอ่ออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบทุกวันทุกวี่วันนะครับ
<laughs> แต่ก็บอกรักกันบ่อยๆนะเนาะ
ก็ อืมบอกรัก
เออ
อืม
วิธีการแสดงความรักของพี่เสกเป็นยังไงบ้างคะพี่
บ่อยขึ้น
อะไรหล่น
อ้าว หลุดไปเลยวิธีการแสดงความรักของพี่เสกเป็นยังไงบ้าง
บอกถามพี่เหรออ้าว
ใช่ใช่พี่เสก
ก็ไม่มีอะไรมากนะก็บอกเขาว่า
ก็บอก
ฉันรักเธอนะอะไรเงี้ย
เออ
รักแล้วเป็นห่วงเขา บางทีต้องช่วยประคับประคองกันนะครับ
อืม
หลังหลังจากนี้ตั้งใจจะทำอะไรให้พี่การเป็นพิเศษไหมคะ พูดถึงก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นอะไรดี
อืมตอน
ก็ทำช่วยกันอะเนาะ
ๆของชีวิตเหมือนกัน
ตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตนะครับก็
ช่วยกันทุกอย่าง
ก็คงเดี๋ยว จังหวัดไหนที่น่าท่องเที่ยวจะพาเขาไปเที่ยวแต่คงไม่ได้ไปฮันนีมูนอะไรกัน
ฮันนีมูนเออ
มากมายหรอก ไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้อะไรนะครับ
ไม่
เออ
อยู่อยู่ประเทศไทย
ไปหรอกตอนนี้
<laughs>
แล้วเราพี่การล่ะคะคาดหวังไหมว่าชีวิตหลังจากวันเนี้ยจะเป็นยังไง
คงอยู่
มันจะเป็นยังไงต่อไป
ต่อไปเราสองคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
<laughs> ก็
ไม่ทะเลาะกันแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทะเลาะกันแล้วก็จะอยู่ด้วยกันไปจนตายไปด้วยกันดีกว่า อืม
อืม
เหมือนแต่ก่อนก็เราก็คาดหวังนี้การก็คาดหวังเนี้ยแต่เธอไม่รู้
อืม
อืม
คืออายุมันเยอะขึ้นน่ะ
ก็เหมือนกับเป็นเป็นสมหวังนะเพราะว่าการคิดอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยมาตลอด
อายุมันเยอะขึ้นมันก็ไม่คงไม่ทะเลาะกันเรื่องเด็กๆแล้วอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เออ
ก็ต่างคนก็ เอ่อมี
มีหน้าที่
อืมมีหน้าที่ที่ต้องทำ
อ่า
ลูกๆว่าไงบ้างคะมี moment นี้ของคุณพ่อคุณแม่
อ่ะ อืม
น้องเสือน้อง
เขาดีใจนะ
อืม
ทั้งสามคนแต่เขาเขาแบบแสดงออกแบบให้เราเห็นเฉยๆนะแต่เขาไม่ได้พูดอะไรมากมาย
อืม
อืมอันนี้เรียกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันใช่ไหมคะ
สงสัย <laughs> ก็มันก็
ลง Guinness Book ด้วยนะ
เออ <laughs> ยังไงครับพี่
นี่มันก็น่าแปลกอ่ะอืม
ลง Guinness Book หน่อย แต่งงานมาจดทะเบียนสามทีแล้วนะเนี่ย
เออ
ครั้งแรกก็เลิกไปหย่าไปครั้งที่สองก็หย่าไปครั้งที่สามคงไม่หย่าแล้ว
เออ
เพราะไม่มีเงินค่าหย่าแล้ว
มันมีอะไรจะหย่าแล้ว <laughs> ยืดหมดละ
เมื่อกี้พี่การบอกว่า พี่การก็บอกว่าแปลกรู้สึกแปลกส่วนตัวเองก็รู้สึกแบบนั้นเหรอคะว่าแบบไม่ถึงจุดนี้
ไม่ฮะเลิกกันไปห้าปีไงแล้วอยู่ดีกลับมาจดทะเบียนสมรสได้ไงยังไม่พอได้แต่งงานอีกถือว่าโชคดีนะ
อืม
อืมเพราะว่าถือว่าเขาก็ทำให้เราเออสงสัยจะสงสารใช่ไหมเห็นเวลานอนดูทีวีไม่อยากใส่
สงสาร อืมสงสาร
เออ
แล้วรู้สึกไงบ้างครับที่แบบว่าเราคู่เราแบบผ่านอะไรกันมาเยอะมากเลยจนแบบในที่สุดมันก็มีวันที่แบบ happy ending อย่างวันเนี้ยอืม
ทุกอย่างลงตัว happy ending
อืม
ก็โหที่ผ่านมามันโหดมากเนาะ
อืม
แต่ละเหตุการณ์ <laughs> ไม่อยากจำดีกว่า
อืม
อืม
อืมอืม
อันนี้เริ่มต้นใหม่ดีกว่าอืม
วันนี้น้องๆก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เต็มที่เลยเตรียมงาน
ค่ะมากันครบ
อืม
งานเย็นมีอะไรให้เซอร์ไพรส์บ้างไหมคะพี่การ
ลองถามไทเกอร์
เขาจัดงาน
เขาเป็นคนทำงานไม่รู้เรื่องเลยคิวอะไรเนาะ
อย่างเราเป็นนักร้องต้องเป็น
พิเศษต้อง
พิเศษ
คอนเสิร์ตเป็นอะไร
จัดคอนเสิร์ต
ต้องดูแล
อย่างงี้ไหมคะพี่
ไหมฮะงานคืนนี้
คืนนี้เหรอ ผมคงไม่เล่นหรอกมีนี่นี่คนนี้พี่เท็ดดี้เขาจะเล่น
ไม่แล้วแต่ feel อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> คงมีน้องๆเขามาช่วยเล่นแล้วก็ใครมาก็เชิญขึ้นบนเวทีนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คงจะเป็นงานเลี้ยงแบบสบายๆผมไม่ผมไม่ได้ไม่ได้เชิญคนเยอะเชิญคนประมาณสัก
จริงๆแล้วมันเป็น private เนาะ
ร้อยคนเอง อืม
ร้อยกว่า
ประมาณร้อยคนนะคนที่แบบอยู่ใกล้ๆกันนะครับไกลๆก็ไม่ได้เชิญเพราะเกรงใจเขา
เพราะว่าเรา เพราะว่าเรา ต้อนรับไม่ไม่หมดอะเนาะ
คือ
อืม
คือแต่งเพื่อให้รู้ว่าเราเรากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มามาแต่งงานกันซึ่งซึ่งเป็นเป็นเคล็ดด้วยนะเพราะที่ผ่านมามันไม่ได้แต่ง
อืม
มันก็เลยเดี๋ยวก็หย่าเดี๋ยวก็หย่าเดี๋ยวก็เลิกกัน
มันก็เลยเลิกกันอีก ก็เหมือนกับตอนนี้ทำให้มันดีที่สุด
คราวนี้ อืมคราวนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทำเป็นพิธีรีตองก็น่าจะไม่หย่าละ
ค่ะ
ณตอนนี้พี่การยังมีอะไรอยากจะขอพี่เสกอยู่ไหมคะ
ไม่อะค่ะขอให้เขาหายเป็นสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างทั้งโรคไบโพล่าก็ต้องหายด้วยเนาะใกล้แล้วล่ะเนาะ
อืม อืม
<laughs>
วันนี้อาจจะซึมๆนิดหน่อยเพราะว่า
เพราะว่าง่วงง่วง
ง่วงแล้วก็เป็นตัวเองก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับสุขสุขภาพนี่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต้องรักษาอยู่ไปเรื่อย
อืม สมัยก่อนมาสัมภาษณ์ตรงสนามนี่ไง
ใช่
อืม
สนุก
พีคเต็มที่เลยใช่ไหม
ๆอันนั้นอันนั้น
<laughs> นั่นนั่นเป็นไบโพล่าฝั่ง
ค่ะ
ฝั่ง
อ่า
เออ
ฝั่งพีค
อีกอย่างหนึ่งฝั่งพีคฝั่ง mania
ค่ะ
เออ
ตอนนี้ depress อยู่ก็
ดีละอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแพนเดี๋ยวตอนนี้
ทรมาน เออ
อยาก
เออ
เดี๋ยวระเบิดลง
บอกอะไรกับแฟนๆที่เขาแบบติดตามคู่เราไหม
ติดตาม
อืม
ครับพี่
ส่งกำลังใจให้เสมอ
คนร่วมแสดงความยินดีเยอะ
อ้าวเธอก่อน
ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรเรานะคะสำหรับอ่าอะไรนะเน็ตกากาก็แล้วแต่เถอะ <laughs> อาตาเธอมั่ง
ผมเองไม่ค่อยได้ไปติดตามอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็
ไม่ได้อ่านอะไร
พักเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่น Facebook เท่าไหร่หรอก
ส่วนใหญ่จะนอน
เพิ่งกลับมาจับไม่ประมาณสักเดือนหนึ่งได้มั้งเพราะรู้สึกว่าตัวเองต้องพักผ่อนแล้วก็พักฟื้นเอ่อต้องขอขอบคุณทั้งทั้งแฟนคลับที่อยู่ในในเนี่ยในโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ที่ยังรักกันอยู่นะครับมีอะไรก็
ใช่
ผมมีข่าวมีเรื่องอะไรก็จะมาตลอดแสดงว่ายังรักกันอยู่เหมือนเดิมต้องขอขอบคุณมาก
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
ประชาชนที่รักพิเศษ
แล้วก็ขอบคุณคนจัดงานนี่คุณอั๋นอยู่นี่
คุณไทเกอร์อยู่ไหนไทเกอร์
<laughs> คุณไทเกอร์ คุณไทเกอร์ก็อยู่แล้วก็
ไทเกอร์ไม่รู้ไปไหน
ถ้างานงาน
เดี๋ยว
ไปนอนแล้ว
งานงานเช้าที่เราเห็นอยู่คุณแซง
อ๋อน้องแสงน้องแสงมาน้องแสงอยู่
อ๋อต้องแซง
งานเย็น
นี่อ่า
มันเย็นอันนั้นกับไทเกอร์
อ่า ก็ ก็คงจะ อยากให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็อยากให้ทุกคนรักกันนานๆแบบนี้นะครับตลอดไปขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
พี่เสกคะขอ moment แบบบ่าวสาวได้ไหมคะ
หวานหวาน
มีแบบจุ๊บแก้มนิดนึงได้ไหมคะพี่
ช้าๆนะครับพี่ช้าๆ
ช้าๆนะคะพี่
แช่ไว้เลยค่ะพี่
ใช่ใช่
แช่เลยนะคะ
แช่ไว้เลยค่ะดีค่ะพี่
โอเคค่ะ
ดีมากค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ดีค่ะพี่
อภิการหอมคืนค่ะ
ดีค่ะพี่แช่ไว้เลยค่ะพี่การแช่
พี่การแช่หน่อยค่ะ
แช่ไว้อ่า
ขอบคุณค่ะ